คนที่ชอบช็อต feel สาววายที่สุด
อะไรนะ
คนที่ชอบช็อต feel สาววายที่สุด
หรอ
เป็นวัยต่อต้านอ่ะ
นะครับ
ครับผม
พี่โดมครับ
ครับ
ติดใจนิดเดียวเลยพี่โดมออกมาเสียงกรี๊ดดังกว่าตอนเตนิวอีกครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ
ไม่ไปสร้างเรื่องไว้เยอะมั้งครับไม่ไม่ทราบเลย
เขาชอบไปทะเลาะกับสาววายค่ะ
ไม่คือ
มันไปทะเลาะแต่แอบร่วมมืออย่างนี้เหรอ
ผมว่าอยู่เฉยๆอะเขามามีปัญหากับผม
เออ
ผมว่าไปสู้คนเฉยๆ
เออ
อ่ะดังนั้นทักทายสาววายทุกคนตรงนี้ครับ
ครับสวัสดีครับโดมจารุพัฒน์กันตุลาผู้กำกับ
เออ
ครับผม
ใครเคยเจอพี่โดมตัวจริงครั้งแรกบ้างทุกคนปะ
ทุกคนแหละ
แต่ส่วนใหญ่น่าจะเจอเป็นเสียงเนอะใน
อ๋อนี่เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันไม่ขอมืออ่าทำไมนะปกติจะได้
ปกติเขาจะชอบไอ้นี่ space
โดมจะแบบเขาเรียกว่าสื่อกับสาววายผ่านทาง space
อ่า
สื่อกับสาววายนี่ไงพูดเหมือนสาววายเป็นแบบ
แปลก
ท่านผู้ชมไม่ได้เหรอ
ๆนะครับ อ่ะพี่โดมครับ
ครับผม
ก่อนที่เราไปคุยเรื่องเนื้อเรื่องเลยเราเคลียร์ใจประเด็นตรงนี้กับสาววายไม่ต้องคุยกันผ่านสเปซอะไรใดๆ
อ๋อ
เรื่องนี้มี moment โดนใจที่ได้ฟินบ้างไหม
ไม่อยากให้ความหวังไงหมายถึงแบบ
เออเดี๋ยวให้ความหวัง
มันเดี๋ยวให้ความหวังแล้วก็แบบจะจะผิดหวังกันแต่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวผิดหวังสมหวังแน่นอน
ย้อนแย้ง
ไม่ ไม่คุณไม่ต้องห่วงสาววายในเรื่องไม่มี moment เรามี moment ของเราได้ เราหา moment ของเราได้เอง
เขาตัดต่อเก่งกว่าใคร
เก่งเก่ง
นะครับอ่ะทีนี้คุยกับพี่โดมบ้างดีกว่าขยายความเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับคือมันมีทั้งความ comedy มีความน่ากลัวมีความอะไรกันดราม่า
ดราม่าอ่าครับ
สรุปบ้านหลอน On Sale นี่คือเป็นซีรีส์ที่เราจะจำกัดความว่ายังไงดีครับพี่โดมครับ
โอ้
ยากไหมครับ
อ่ะอ่ะอย่างแรกเลยคือไม่ไม่ใช่ซีรีส์ บี แอล ครับผมเป็นซีรีส์มิตรภาพลูกผู้ชายที่มีพิรุธนิดหน่อย นะครับ
เออ
อ่ะหมายถึงก็ตามตามตามชื่อเรื่องเลยครับบ้านหลอน On Sale คือมันเป็นเรื่องของแก๊งเพื่อนสี่คนเนี่ยเขาจะไปพยายามปราบผีตามอสังหาต่างๆแล้วก็ไอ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 ตัวซีรีส์เนี่ยมันก็จะเป็น journey ของพวกเขาว่าเฮ้ยเขาจะหา meaning ของความว่าบ้านในแบบของแต่ละคนเขายังไงครับ
อ่า
พูดดีซึ้งนะความหมาย
คือพูด
พูดดีมาก
ว่าบ้านแต่ละคนเพราะแต่ละคน
ตั้งแต่เขามาดีเลย
ใช่ใช่แต่คำถามคือว่าจำกัดความของซีรีส์เรื่องนี้
นี่
นี่
พูดเลย
อ่าครับ อะไร
อ่ะไม่เป็นไร
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังนิวเลย
แต่ว่าคือแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้อ่านอกจากรสชาติต่างๆที่คุณจะได้ในความสนุกในการรับชมแล้วมันจะแฝงเรื่องราวแล้วก็ข้อคิด ในแต่ละตอนแต่ละตอนไหมฮะ
ก็ คือคือถ้าพูดตามตรงคือผมอะ ธรรมชาติผมแล้วผมไม่ชอบไม่ไม่ชอบสอนทำคนหมายถึงว่าสุดท้ายมันเลยจะเป็นท่าทีของการการเล่าเรื่องความรู้สึกที่ message ที่ simple simple นิดนึงซึ่งแต่ละตอนอ่ะมันก็จะมีธีมของมันแหละว่าเอ้ย episode นี้เรากำลังเล่าเรื่องอะไรสุดท้ายอ่ะมันจะนำไปสู่ว่าเฮ้ยมันมันมันหอบด้วยความเป็นบ้านแล้วก็ความเป็นครอบครัวอยู่อ่ะเออซึ่งแต่ละตอนก็จะเสริมกันไปเรื่อยๆก็อยากให้ดูว่าแต่ละตอนกำลังจะเล่าเรื่องอะไร
ได้เลยครับผมทีนี้คุยเรื่อง
ครับผม
cast ต่อดีกว่าพี่โดมครับในการ คิดแล้วก็ cast มาเป็นสี่คนเนี้ย
ครับ
ทำไมถึงเลือกสี่คนนี้ครับ
คือคือถ้าพูดพูดพูดตรงๆเอาความจริงมาพูดคือไม่ได้เลือก
อ๋อ
ไม่พูดพูดตรงขนาดนี้
เรื่องการแสดงมากนะ ที่แบบเออไม่
เอาโอเค ไม่ไม่อัน
คุณรู้ว่าแบบเตรียมมาแล้วว่าจะตอบอะไร
แล้วหมายถึงว่าคือจริงๆแล้วการพัฒนาบทกับโปรเจกต์กับกับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยคือเราเราก็คิดตัวละครเราคิดอะไรมาแล้วสุดท้ายอ่ะเขาอะเลือก the best choice มาให้เรา
อ่า
อ่า นะครับ
เออไม่ใช่แบบไม่ใช่มามาแบบเอ้ยใครใครงงงไม่นะ
เออ
อ่า
แบบ ทุกที่ทุกครั้งที่เราได้หลายจริงๆแล้วสี่ตัวนี้มันผ่านมาหลายเวอร์ชันมากจนกระทั่ง
สี่คน
ตัวละครคือตัวละครสี่สี่
ตัว ละครใช่ตัวละครตัวละคร
cast เนี่ย มันผ่านมาหลายเวอร์ชัน
ครับ อ่าหลายผ่านผ่านมาหลายเวอร์ชันกว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ลงตัวได้ครับผมซึ่งหมายถึงว่า cast เป็นยังไงโอเคพอไม่ได้ cast ก็ก็จะบอกว่าพอจริงแล้ว
พี่โดมครับผมก็ถามตามเอ่อนี่แหละพี่โดมอ่านสคริปต์ก่อนครับนะ
เอา
อ่านแต่ว่าโอเคเราพูดแบบนี้แหละ
อ่า อ่าน
ตื่นเต้น
เลย
เขาจะพูดตามความจริงเออ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นก็หมายถึงว่าสุดท้ายพอพอ ส่วนตัวผมอะคาดหวังกับศักยภาพในการแสดงของนักแสดงทั้งสี่คนอยู่แล้วคือพอมาเจอตัวจริงก็ค้นพบว่าเอ้ยมันได้อยู่
ได้
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าได้หมายถึงได้อยู่แปลว่าได้เออได้เลย
ได้เลยได้เลย อืม
ได้เลยไม่มีตะขิดตะขวงใจอะไรทั้งนั้นเลย อ่า
ครับผม
แล้วก็หมายถึงเอ่ออันนี้อันนี้เป็นแค่ความเชื่อส่วนตัวเฉยๆแค่ คือสำหรับโดมอะ comedy อะมัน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 มีเขาเรียกว่าอะไรวิธีการที่จะทำให้มัน comedy ได้อะมันมันมี วิธีการอ่ะพูดซ้ำแล้วว่า
เออวิธีการแบบไหนดีพี่
เอาหมายถึง
ความเอ่อความ
comedy อะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ
จากสคริปต์
หนึ่งอ่ะสคริปต์ก็หนึ่งสองและอันนี้พูดในฝั่งตัวนักแสดงนะครับคือมันต้องอาศัยความ relax อาศัยความเป็นตัวเองแล้วก็อาศัยเออมีแค่นี้แหละ
อ่า
ความสนิทกันอ่ะ
ความสนิท
ความสนิทกันเคมีอะไรบางอย่างซึ่งหมายถึงผมเออแล้วก็ธรรมชาติธรรมชาติของนักแสดงทั้งสี่คนด้วยซึ่งพอมาได้รู้จักเราก็รู้สึกว่าเออทั้งสี่คนมีธรรมชาติที่ประหลาดและน่าสนใจดี
ประหลาดและน่าสนใจเออมันใช่
ใช่ธรรมชาติที่น่าสนใจ
ประหลาด
เออ
โอเคประหลาดแหละ
ไม่แต่โดมโดมโดมทำการบ้านไงเหมือนเขาจะชอบไปแอบ
ไม่แต่มันเป็นสิ่งที่ดี
ใช่
ดูแอบดูคลิปเราเก่าๆแล้วดูความสัมพันธ์ของพวกเรา
เขาจะไปดูพวกเรา
เออมันคือ
เยอะ
สัมภาษณ์หรือไปดูซีรีส์เก่าๆอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ก็ไป research มานิดหน่อยว่าแบบก็ก็ research ลึกอยู่ก็พยายามจะเข้าใจพวกเขาแหละครับว่าอ๋อ มัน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 เล่นมุกอย่างนี้กันเนาะอะไรเงี้ยเราจะได้แบบว่า มา blend เข้ากับว่าเอ้ยเขาจะมีความเป็นไปได้ของตัวเขาและตัวละครไปได้มากขนาดไหนครับ
ครับผมซึ่งผลที่ออกมาเป็นไงฮะเคมีกับนักแสดงเรื่องนี้
ก็ชอบครับ
อ่า
อ่าชอบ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 
ครับ
แต่สุดยอดจริงๆสำหรับโดมอะผมชมเลยว่าเขาทำการบ้านลึกมากจริง
อ่ะ
ใช่
ทำไมอะยังไง
เขาไปดูพวกซีรีส์เก่าๆแล้วก็รายการเก่า
ถึงขั้น Lu Malone อ่ะง่ายๆอ่ะ
ลูมาโลนี่คือ
จริง
ๆใช่
เรื่องแรกๆเลยนะ
ไม่เขาย้อนกลับไปดูแบบทำการบ้านหนักมาก
ใช่
แล้วเขาก็รู้ชื่อแอคของบรรดาโพก้าตรงนี้ด้วย
ใช่
ใช่คือลงไปลึกลงไปลึกถึงตรงนั้นเลยว่าแบบ
ใช่ รู้มาก
ใครคือแบบมีพื้นฐานเป็นยังไงคือเขาลงลึกมากเลยคืออันนี้การบ้านร่วมกับแบบสุดยอดจริง
เอออ่ะแล้วการบ้านในมุมนักแสดงบ้างดีกว่าพอรู้ว่าเออเราอาจจะต้องมาเล่นเรื่องนี้ปุ๊บแบบต้องมีการเวิร์กช็อปอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมเพราะคุณก็โหเล่นกันมาเยอะแล้วอ่ะจริง
คือ
อ๋อ
เห็นไหมขนาดพูดกันยังประสานงานกันเลยอ่ะ
นี่
อืมน้องอ่าน้องมา
อะไรเหรอ พี่ดิ
พูดเถอะ
ก็คือด้วยความที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกเราอ่ะไม่เคยเล่นซีรีส์แนวนี้มาเลยเวิร์กช็อปในช่วงแรกมันก็เลยเหมือนให้เราต้องเขาเรียกว่า
หาเหรอ
เอ่อซีรีส์แนวนี้มันต้อง express feeling หรือความ ความ comedy หรือมันต้องไปสุดทางอ่ะกลัวก็ต้องกลัวมันไม่ใช่กลัวแบบ มันเป็นเขาเรียกว่ามันสุดบทอ่ะกลัวแบบยังไงให้
เพราะมันไม่ได้ realistic ขนาดนั้นมันเป็นมันเป็น
ใช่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 
comedy มันต้องกลัวแบบโอ้
ใช่ซึ่งพอเราพอเราไม่เคยทำอ่ะแล้วถ้าเราไม่ฝึกมันจะมีความประหลาดหรือฝืนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นว่าเวิร์กช็อปครั้งแรกเราก็จะมีการแบบมาเขาเรียกว่า
เออ
explore อารมณ์ที่สุดขั้วในแต่ละแบบของเรา
เหมือนไต่เลเวลขึ้น
ความ
เหรอ
ไปว่า
กลัวความอะไรอย่างเงี้ย
กลัวเท่านี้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 ขึ้นไปอีกว่า
ใช่ ใช่ใช่
เหรอ
มันกลัวได้ขนาด
ยังจำได้อยู่เลย
อยากเห็นเลยอ่ะอยากเห็นจังเลยว่ากลัวสุดที่เป็นยังไง
แต่พอทำจริงอ่ะเหลือกูคนเดียวเลยอะ
ไอ้ตัวพร้อมๆกันสี่คน
ยังไง
เวิร์กช็อปกันทุกคนเตเล่นคนเดียว
ยังไงถ้าถ้ากลัวแบบปกติที่เป็น realistic เนี่ยเวลากลัวนี่
ต้องต้องรอดูต้องรอดูไม่ไม่อยากเดี๋ยวจะเป็น
นั่นแหละ
spoil ใช่
มันเหนื่อย มันเหนื่อย
มันเหนื่อยมันเหนื่อยก็จะตรงนี้มันเหนื่อยนะครับอ่ะคนอื่นเนาะแจนตะกี้จะพูดว่าอะไรคะ
เหนื่อย
ก็อย่างที่บอกว่าพี่โดมเขาทำการบ้านแบบฝั่งเขาเยอะมากแล้วก็มีมีเขาเรียกว่าอะไรอะ material ให้นักแสดงเยอะมากแบบมีพวกแบบข้อมูลของตัวละครอะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้นักแสดงแบบว่าทำการบ้านง่ายในส่วนของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีการคุยกับถึง character ของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากแบบมันทำให้เราเข้าใจได้แบบได้เรียนรู้ตัวละครในไปพร้อมๆกับผู้กำกับมันจะได้แบบทำงานง่ายแล้วก็เห็นภาพไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ครับผมบุ๊กล่ะเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้มีการเวิร์กช็อปไหม
ค่ะ
ทำไมข้ามผมล่ะครับ
เดี๋ยวจะถามเดี๋ยวจะปิดท้ายเลยเดี๋ยวจะปิดท้ายไม่ไม่ลืมนิวไม่ลืมนิวไม่ลืมนิวแน่นอน
นิ้วถามแล้ว ค่ะอ่ะอยากพูดก่อนเลยไหมล่ะพี่ไหมพูดไหมพูด
ครับของนิวตัวนิว
อ่า
อ่ะ
อ่า
เราพูดตอนนี้
เขา
เขาบอกให้แจมุกก่อนเลยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอพูดยขึ้นมา
เขาคิดอะไรแล้ว
ก็มุกโยนให้นะเออ
เอาโยนให้ค่ะ
ไปพร้อมกันช่วยๆกันเล่าเลยอ่ะ
โอเค อ่ะมุกเลยอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ ค่ะตัวอย่างตัวละครมุกก็จะเป็นตัวละครแบบทนาย มันก็จะต้องพูดภาษาแบบค่อนข้างที่จะเป็นภาษาทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการคุยกับพี่โดมตลอดเป็นเป็นเรื่องของแบบมีเล็บมาคุยกันว่าเออจะเอาเป็นแบบบางทีเราก็มีแบบผู้ประกาศข่าวมีนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแบบมาเป็นเล็บว่าเราจะพูดยังไงให้มันดูเป็นภาษาทางการภาษากฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออจริงๆมันยากเพราะว่าภาษาทางการเนี่ยคือถ้าอย่างให้พูดภาษาทางสุพรรณจะง่ายกว่าภาษาทางสุพรรณมันต้องเฉลย
ยากค่ะ
คือทางการอย่างนี้
แต่ว่าทางทางทางการอะมันต้อง
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ใช่ป่ะ
ใช่ผมเข้าใจ
มัน
ทางการเขาพูดยังไง
ยาก
ไปบ่อยทางการเลยไปบ่อย
มันน้ำแควใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
ขอโทษครับ
โอเคค่ะงั้นแปลแปลพี่นิวเลยค่ะ
โอเคนะต้องฝึกฝึกเรื่องของภาษา
ใช่ค่ะ
ในการพูดให้เอ้ย
สำเนียงเออ
ว่าเราจะเป็นทนายที่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยอ่ะหนูนิว
ใช่ค่ะ
ครับ
เวเวลา เธอจะต้องเล่นเป็นแบบว่า จบนอกอะไรเงี้ยเธอต้องมีแบบภาษาอังกฤษเยอะๆเนี่ย คุณต้องปรึกษาอะไรคุณเตไหม
ชินไม่ค่อยไม่ได้ชินเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
ก็จะพูดแบบลิ้นติดอะไรไม่ค่อยชินเท่าไหร่
อืม
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะ character ตัวโฮมอ่ะ เอามาจากโดมตัวโดมเนี่ย character โฮมเลย
เอาเหรอทำไมอ่ะเขา จบนอกเราพูดภาษาอังกฤษเยอะ
ไม่คิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดมอะชอบมี แบบคนนี้กับคนนี้เยอะใช่ปะจริตของปังปังกับโฮมอะมาจากโดมเยอะสุด
ใช่
ไม่โดโดมเล่นได้ทุกตัว
โอ้
ขอดูขอดูทนายกัน
เดี๋ยว
อะไรไม่เอา
ได้ไหม
ไอ้ยังไงนิว
ใช่
อาจจะก็จะมี
แล้ว
เอออ่ะ
คำบางคำที่แบบพี่โดมแบบแบบมาแนะนำ
คือเหมือนถ้าเกิดตอนไหนแบบนึกไม่ออกว่าสถานการณ์เนี้ยจะต้องเล่นยังไงนึกถึงว่าโดมอยู่ในสถานการณ์นี้โดมจะทำยังไง
เออ
แล้วมันจะได้เอง
ครับ
ใช่
คือยังไงแต่ว่าพี่พี่ดูจากตัว teaser เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่นิวเล่นแล้วเชื่อนะคือคือแล้วแล้วแล้วมันเห็นเหมือนเห็นพัฒนาการเรื่องการแสดงจากจากนิวเยอะพอสมควรกับเรื่องนี้กับบทเนี้ยมันแบบ
ครับ
พี่โดมเป็นมัมหมี่ค่ะ
มัน
คือรู้เลยออกเลยอ่ะ
ใช่พี่ดูออก
ขนาดเป็นมัมหมี่เก่า
จาก
มัมหมี่มัมหมี่เก่า
ฉันคือสาววายจ้ะนะไม่ใช่
ไม่ใช่หนุ่มวายด้วย
สารภาพ
แม่
ไม่ใช่หนุ่ม
แม่
ไม่ใช่หนุ่มวายด้วยเจ เจเป็นสาว
เออแต่ก็เล่นแล้วสนุกนะนิวนะ
สนุกสนุกครับเพราะว่าจริงๆก็คือเหมือนแบบ อย่างที่บอกแหละคือตัวนี้มันจะเป็นแบบ feel แบบมี energy สูงนิดนึงแล้วก็ตัวตัวที่สูงกว่าคือตัวมังปังคือ energy แบบแบบเหมือนล้นล้นไปเลยอย่างเงี้ยส่วนส่วนตัวโฮมก็จริงๆก็ก็ล้นแหละแต่เหมือนแบบไม่เท่าเขาอืม
ครับผมอ่ะกลับมาที่พี่โดมบ้างดีกว่านะครับบ้านหลอน On Sale location ต่างๆที่ไปถ่ายเนี่ยมันก็เป็นโอ้โหมีบ้านนู้นบ้านนี้อะไรเงี้ยมีเรื่องราวหลอนๆบ้างไหม
เออจริงๆอะมีแหละ เล่าเล่าเหรอควรเล่าป่ะ
ตอนแรกอะพี่พี่โดมคงไม่ได้เล่าให้เราฟังเพราะว่าพี่โดมเขาก็อยากให้เรากลัว
อ๋อ ไม่เออหมายถึงจริงๆแล้วก็มีแหละแต่ไม่ไม่ได้เล่าให้ให้ให้นักแสดงหรือคนอื่นเขาฟังเพราะว่ารู้สึกว่าไม่กูต้องงานเสร็จกูไม่เล่า
อ่า
อ่ะก็เลยแบบกองกองก็
ก็
go on ต่ออะไรเงี้ยครับผม
ซึ่ง location ที่ไปถ่ายมันก็มีมันก็จะเป็นแบบเซตให้ดูหลอนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็ก็เป็นอย่างนั้นครับ คือเซตก็ส่วนหนึ่งแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วบ้านก็อ๋อเคยเขาก็มีเจ้าของอะไรเงี้ย
อาก็มีประวัติอยู่บ้าง
เอ่อ ก็มีประวัติอยู่บ้างก็เลยก็อาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่างขึ้นได้ครับ ซึ่งก็ก็เกิดขึ้นแหละ
อะไร
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เล่านิดๆหน่อยๆดิ
อ่ะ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 เล่าสั้นๆ
นิดนิดนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
โอเคโอเค ก็คือในเดี๋ยวมันจะมี episode หนึ่งที่เราจะไปเอ่ออสังหาที่หนึ่งซึ่งที่เราถ่ายทำกันอ่ะคือเราถ่ายชั้นสอง
อืม
เออปรากฏว่าเขาก็คือผู้ผู้ช่วยทีมผู้ช่วยน้องโอมก็แบบวอมาแบบข้างล่างอ่ะทำไมเสียงดังจังเลยอะไรเงี้ยแบบอัดเสียงกันไม่ได้อะไรเงี้ยเออก็ก็งงเพราะว่าโดมอ่ะนั่งมอนิเตอร์อยู่ข้างล่างใช่ไหมอยู่ไฟติด
อืม งงเหมือนกันโอเค
ครับผมก็เอออยู่ข้างล่างแล้วปรากฏว่าคือโดมอะอยู่อยู่กับพี่โอมกันสองคนแล้วแบบพี่โอมไม่มีใครอยู่
นั่งอยู่ข้างล่าง ก็ไม่ได้คุยกัน
ไม่มีใครอยู่เลย ก็เลยงงว่าเอ้ยเสียงมาจากไหนสักพักก็เขาก็พูดกันมาอยู่นั่นแหละเอ้ยข้างล่างเงียบได้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกให้ทีมทีมจัดการหลังบ้านก็ไปดูตรงครัวตรงอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออมาบอกว่าไม่มีใครเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอู้กูกูครับ
ดีนะที่ไม่เล่าขอบคุณที่ไม่เล่าตรงนั้น
ผมไม่เล่า ไม่ไม่ได้เล่า สองคิวนั้นน่ะไม่ได้เล่าแต่ก็ตั้งแต่วันแรกเลย
แต่เอาจริงมุกไปตรงนั้นมุกก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะ
จริงเหรอ
บ้านหลังนั้นนะแบบมันรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุด
ตู้เสื้อของที่มีตู้เสื้อผ้า
ใช
ใช่ไม่
่
เขาเออหมายถึงไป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 หลังบ้านกับเจ้าของโลอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อเจ้าเจ้าของเก่าเขาหวงเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
หรอ
เออ
ดีนะกูทำงานกับน้อง
เออนะ
ดีดีเดชะบุญจริงๆมันชินมันชิน
แต่กี้คาดหวังไหมว่านิวต้องมาจังหวะนี้
ไม่คาดหวังแต่เหมือนไขสันหลังอะ reflex มันแบบมันมันมาตลอดเวลามันชิน
นะครับโอเคอ่ะเอาเท่านี้พอได้ครับสำหรับอะไรครับคุณนิว
แล้ว แล้ว location นั่นน่ะให้ผมไปตะโกนมีไหมมีไหมอยู่นั่นน่ะ ไม่ได้ไปโทษมีไหมมีไหม
ไม่ใช่ไม้เหรอ
ไหมมีมุกนั้นแหละ
เออ
มี
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากตัว teaser แล้วก็โอ้ผีที่ออกมาเนี่ยก็ทีม makeup ทีมอะไรเขาก็แบบจัดเต็มนะพี่โดมนะใช่ไหม
ครับผม
นะครับหลอนอยู่นะคือไม่ได้แบบว่าไม่ได้แต่งกันเล่นๆนะคือแบบ
ไม่ได้
ตลกด้วยแต่ก็ต้องต้องน่ากลัวจริง
น่ากลัวจริงน่ากลัวจริงก็คือไม่ได้มาเล่นๆมามาเอาเลยมาเอาจริง
มาจริงนะครับอ่ะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับบ้านหลอน On Sale ก็คือว่านอกจากสี่นักแสดงหลักที่อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีนักแสดงจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี อีกหลายคนมากนะฮะยกตัวอย่างได้ไหมเพื่อไม่ให้การ spoil ก็เท่าที่เราเห็นใน teaser ชัดๆก็มี
ยายพี่เจนนี่
พี่เจนนี่
เอ่อ
ไอบอกแปม
มี
ไอก็อตซี่
ฟอส พี่แม่ก็จีมีฟอสบุ๊กครับ
อ่า
ไอซ
แล้วก็มี
ี
ไอซี
เพิ ร์ด
ไอซีเพิร์รู้เหรอ
เห็นเห็นเห็นแล้ว
เห็น เขารู้กันตั้งแต่พี่เตไปคิวหนึ่งแล้วถ่ายลง
ว่า
story
เออ
อันนี้โมโหหรือเปล่า
ตุยตุย
ไม่เล่าให้ฟังเฉย
อ๋อ
มีอาตุยด้วยแล้วมี
เยอะมาก
เยอะมีหลายคนมากเลยครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ขอขออุบไว้ก่อนได้ไหม
ซึ่งครับ
ใช่
เออ
เออ
ครับผม
แต่หลังจากนี้ก็จะมีจะมีเซอร์ไพรส์
อีกเยอะค่ะ
มีครับมีมีมีรอรอดูได้เลย
อ่า นอกเหนือจาก ครับผมนะฮะซึ่งคือนักแสดงที่ที่มารับเชิญในเรื่องนี้คือเขาจะมาเป็นตอนตอนเหรอครับหรือว่ายังไงจบเป็น
ครับผม
part หรือว่าอะไร spoil คร่าวๆนิด
ถ้าถ้าหมายถึงเอ่อจริงๆแล้วโครงสร้างซีรีส์มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร Ghost of the Week อะครับหมายถึงว่า อี พี หนึ่งเราก็จะได้ดูว่าเอ้ยบ้านหลังนี้แล้วมีผีตัวนี้อะไรเงี้ยซึ่งเอ่อ guest ที่มาก็จะมีทั้งที่เฮ้ยเป็นผีหรือว่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับอสังหานั้นๆนะครับก็ก็ต้องรอติดตามครับว่าเขาจะเกี่ยวข้องหรือมี backstory ยังไงกับ setting นั้นๆครับ
นะครับอ่ะก็ต้องรอดูนะครับต่อจากนี้ยังไงฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมคืนนี้เราจะได้ดู อี พี หนึ่งไปพร้อมๆกันแล้วก็หลังจากนี้ก็ติดตามกันไปทุกๆ อี พี เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะอีกไม่กี่นาทีตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะ
สองทุ่มสิบสี่
อ่ะไม่ตรงกันละสิบเท่าไหร่นะอ่ะสิบสามมีเวลาคุยอีกนิดๆหน่อยๆก่อนที่เราจะได้เริ่มดูพร้อมๆกันตอนสองทุ่มครึ่งนะครับผมตื่นเต้นไหมจะได้ดู อี พี หนึ่งแล้ว
ตื่นเต้น
เออจากการที่ถ่ายทำเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดว่าตัดต่อมาแล้วเป็นยังไงอ่ะเออ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นมากแล้วบอกทุกคนตลอดเลยว่าตื่นเต้นตื่นเต้นอยากดูมากอยากดูแล้วอะไรเงี้ยคือหนูว่าชอบไปบอกพี่โดมว่าพี่โดมยังอยากดูก่อนเลยอยากเห็นอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าแบบออกมาเป็นไงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้ขอดูนะคะวันนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่ได้มาดูพร้อมนักแสดงทุกคนผู้กำกับแล้วก็แฟนๆทุกคนที่นี่ด้วยค่ะ
ครับผมคุณตะวันคุณตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับเพราะว่าหนังแบบที่เราถ่ายเป็น feel ผีอะมันจะมีเทคนิคการถ่ายทำใช่ไหมเพราะคือถ้าเราเล่นแบบแนวอื่นเราจะพอจินตนาการออกว่าเขาแบบเออจะออกมาเป็นประมาณไหนเงี้ยแต่พอเป็นแบบที่เป็นผีอย่างเงี้ยเรานึกไม่ออกว่าแบบเดี๋ยวเขาจะไปเขาเรียกว่าอะไรตัดแบบมัน
อัพ after
เกรดสีหรือทำนู่นทำนี่หรือใช้เทคนิคที่เขาถ่ายทำไปนู่นนี่ช่วยให้สิ่งนี้มันน่ากลัวขึ้นที่แบบที่ตาที่เราสัมผัสเราณตอนนั้นมันไม่รับรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเอออยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาแบบขนาดไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่
นิวล่ะนิว
เหมือนเหมือนกันเลยครับพี่โดมคืออยากรู้เลยว่าเพราะมันถ่ายตอนถ่ายคือเราก็เห็น
เออ
setting เป็นแบบนึงไงแต่ว่าพอไปตัดต่อแล้วมันก็จะแบบมีจังหวะในการตัดออกมาอีกแบบนึงคืออยากเห็นเหมือนกันว่าพอมันรวบเป็นในภาพเดียวกันแล้วมันภาพมันจะเป็นยังไงออกมาเหมือนกันครับ
ครับผมมุกล่ะ
ใช่ค่ะ ก็มุกอยากเห็น character ของแต่ละคนเวลาอยู่รวมกันแบบจริงๆแบบที่ตัดต่อออกมาแล้ว เพราะว่าทุกคนอ่ะค่อนข้างสุดไปในคนละทาง คือเตนิวมุกแจมเนี่ยปกติก็คือเหมือนแบบก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ว่าในนั้นน่ะคือพุ่งกันไปแบบคนละทางกันจริงๆ ก็อยากจะรู้ว่าพอตัดต่อออกมาจะเป็นยังไง อย่างตัวมุกเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบหน้านิ่ง dead face ตลอดแบบห้ามแสดงจะไม่ค่อยแสดงสีหน้าอะไรจะแบบเบื่อๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาก็จะแบบ alert alert มากแต่เป็น alert แบบคุณหนูเอาแต่ใจ อันนี้ก็จะแบบประนีประนอม ส่วนอันนู้นก็จะแบบ
คือสองคนนี้เขาจะคือจริงๆแล้วถ้าในในชีวิตจริงที่เต๋แจนชอบคุยชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมในซีรีส์เนี่ยจะเป็นคู่นี้มากกว่า ที่เขาจะ energy แบบสมพงษ์กันอะคือพอเขา
ใช่
เออ
energy เยอะๆเหมือนกันแล้วเขาเหมือนเข้าขาเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยคือตัวละครนี้สองตัวนี้เออ
แต่ในชีวิตจริงก็คือ
มันเออเหมือนใช่เราเป็นคู่ๆนะ
ใช่ใช่
ในในซีรีส์เราก็น่าจะแบบ
ใช่ใช่
เออ
เอองั้นถามเพิ่มนิดเดียวเลยพี่โดมตอนที่ต้องกลับสี่คนเนี้ยวุ่นวายไหมยากไหม
เออ
เออเพราะ
อันนี้อันนี้ยืมคำคนอื่นมาเขาบอกว่าเหมือนจับปูใส่กระด้ง
เออ
ตัวเองนี่แหละหนูว่า
เออ คือมันวุ่นวายอ่ะมัน ชิบหายมันมาก
ไม่
ไม่รู้ชิบหายดี
ชิบหายเดี๋ยวนะไอ้จับปูใส่กระด้งอ่ะยืมคนอื่นมาไอ้ชิบหาย
อ่าแต่ชิบหาย
อันนี้คือของ
หมายถึงเป็นหมายถึงเป็นเป็น adjective ที่ดีสำหรับโดมหมายถึงเออหมายถึงมันสนุกมันวุ่นวายมันแบบเออบ้าดีเนาะชีวิตนี้คงไม่ได้ทำอะไรบ้าๆแบบนี้อีกแล้ว
โอเค
ครับผม
Crazy Cat
เจอแล้วก็
ครับผม
ครับผมเจอแล้วก็หลอนจริงๆนะครับผมโอเคเอาละอ่ะได้เวลาแล้วตะกี้ทีมงานมากระซิบแล้วว่าเดี๋ยวเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยวันนี้นะครับมารอดู
หลอนจริง
อี พี หนึ่งพร้อมกันเยอะมากๆเลยนะครับผมให้ นักแสดงฝากหน่อยครับ
ครับก็จริงๆฝากแค่ว่าอันนี้ก่อนก็ได้ครับเอ่อวันนี้ on air ของเราทุกวันพุธนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับก็ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งครับผมก็สามารถดูย้อนหลังพร้อมกันได้เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับแล้วก็แฮชแท็กทุกวันก็คือเอ่อ Peaceful Property ครับผม อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับ
Peaceful Property Series อี พี หนึ่ง
Peaceful Property Series อี พี
มีคำว่าซีรีส์ด้วยเหรอลูกพี่
มีมี
เจเจเช็คให้หน่อยเจเช็คให้หน่อย
เอ่อขอดูก่อนนะ ที่แจ้งมาตอนนี้ยังไม่มี
ใช่ไหมผมก็อ่านว่าไม่มี
ตอนนี้เป็น Peaceful Property อี
อ้าว
พี หนึ่ง
งั้นผมไปเอามาจากไหนอ่ะมาพูดสิให้มันรู้เรื่องคำว่าซีรีส์มาจากไหน
ยังไงยังไงยังไง
ดูไหน
ฮะ
มันมีมันมี
อยากพูด
ต้องพูดไหมว่าเผื่อเขาจะรู้
อะไรนะ
เผื่อแฟนๆเขารู้หรือเปล่าที่ถูกต้อง
นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คืออะไร
official เราจะแจ้ง
เราไปเที่ยว
อ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปดูกันได้ใน X ของ จี เอ็ม ที วี แล้วกัน
ค่ะ
แต่เท่าที่ทราบตอนนี้คือ Peaceful Property อี พี หนึ่งนะครับผมเท่าที่ทราบตอนนี้นะครับอ่ะมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะ
อ่าโอเค
อยากให้มาแถลงการไปเอามาจากไหน
เฮ้ยเอางี้เอางี้อ่ะเดี๋ยว
โดมหรือฉัน
ใคร
เดี๋ยวพวกเราจะทวีตไปพร้อมกับทุกคนเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวพวกเราจะทวีตไปพร้อมกับทุกคนเลยเนาะ
โอเคโอเคได้
เราก็จะดูแล้วก็ทวีตไปด้วยนี่นี่ช่วยแก้ปัญหา
ลองมี
งานก็จะเป็นแบบนี้
แฮชแท็กคือส่วนหนึ่งแต่ตัวหนึ่งเนี่ยคืออยากให้ทุกคนติดตามทุกๆ
ใช่ค่ะ
อี พี นั่นคือสาระสำคัญ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เออนะครับ
นะคะทุกคน
นะฮะ
เนาะเดี๋ยวเราโอเคนะโอเค
คุณคุณเต้ฝากหน่อยวันนี้กำลังจะได้ดู อี พี หนึ่งอีกแป๊บเดียวเนี่ยวันนี้ทุกคนให้กำลังใจเยอะมากๆด้วย
ทุกคนใครที่แบบเหมือนแบบชอบเห็น feedback ว่าโอ้ยไม่กล้าดูกลัวเงี้ยเปิดใจดูคือแบบคนไม่เคยกินเผ็ดก็ต้องลองกินเผ็ดจะได้รู้ว่ามันมันแซ่บขนาดไหนหรือหนังผีเงี้ยใครไม่เคยดูหรือไม่เคยเปิดใจอ่ะอยากให้ลองดูว่าแบบดูบางทีอะดรีนาลีนมันหลั่งมันหลั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะแบบ
ใช่
นึกออกปะมันอาจจะหน้าเด็กขึ้นก็ได้ใครจะรู้เออ
เอ
ไม่ด้วยคำนี้กระปี้กระเป๋าดู
อ อุ๊ยต้องดูทุก อี พี แล้วล่ะ
ไม่ผมว่าการดูผมว่า ผมว่าการดูซีรีส์ผีอะไรเงี้ยมันก็เหมือนสร้างความตื่นเต้นให้ตัวเองเหมือนเวลาดูกับเพื่อนมันจะสนุกด้วยนึกออกว่าสามารถนัดกันไปดูเป็นกลุ่มอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันมี
อันนี้อันนี้ถือว่านัดกันดูเป็นกลุ่มไหม
อันนี้ไม่นะ
กลุ่มใหญ่
ผมผมว่าการดูซีรีส์ผีอะมันต้องดูกับเพื่อนเนอะมันมันจะทำให้แบบเพิ่มอรรถรสในการดูอะไรเงี้ยใช่ก็ฝากด้วยนะครับดูซีรีส์แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วย
ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับเรามาให้กำลังใจกันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันดีกว่านะครับนักแสดงร่วมกับด้วยนะครับผมช็อตแรก
ครับ